สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมจะพามาชมมิตซูบิชิไทรทันในรุ่น 4 ประตูยกสูง พร้อมแต่งออฟโรดแบบนี้ยกคัน มีโปรโมชั่นอะไร รูปลักษณ์ของรถคันนี้มันติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเข้าไปบ้าง ส่วนไหนคือไฮไลท์ของรถคันนี้บ้าง วันนี้ผมจะพามาเจาะรายละเอียด ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำครับ มิตซูบิชิไทรทัน 4 ประตูในรุ่นยกสูงนะครับ จะมี line-up ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มตัวรองตัวท็อป และรุ่นนี้คันนี้คือรุ่น GT เกียร์ออโต้ ถ้าให้นิยามกันคือรุ่นที่เป็นรุ่นในรองท็อปก่อนที่จะไปเป็นท็อปในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ งงงในงงอีกทีนึง มันคือรุ่นรองท็อปนั่นแหละครับ แต่เป็นรุ่นรองท็อปในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยก็จะแยกย่อยกันออกมา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรองท็อปเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้คันนี้คือเกียร์ออโต้ GT เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 956,000 บาท สีขาวบวกอีก 10,000 บาท เป็น 966,000 บาทครับ และมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดให้ ก็ต้องเรียนย้ำกันนะครับว่ารถบางรุ่นเนี่ย หลาย ๆ คนอาจจะตั้งคำถาม โอ้ย เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนโฉมแล้ว เดี๋ยวมันก็มีใหม่กว่านี้ เดี๋ยวมันก็ all new แล้ว ก็ต้องเรียนแจ้งว่าณวันนี้คันนี้คือใหม่ที่สุด ไม่มีโมเดลไหน ไม่มีรุ่นไหนที่มันใหม่กว่านี้แล้ว เราก็อยากจะพามาชม พามาดูรูปแบบการตกแต่งรถว่ารถคันนี้มันมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้าง แล้วลูกค้าท่านนี้เนี่ยมีไลฟ์สไตล์ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเข้าไปบ้าง ก็ลองย้ำอีกรอบนะครับว่าใครที่อยากได้รถเลย โอ้ยไม่ได้ซีเรียสอยากได้รถไปใช้งานเลย มองว่ารุ่นที่ออปชั่นคุ้มและครบที่สุด อันนี้น่าจะเป็นทางเลือกได้ มาเริ่มที่ด้านหน้าของรถคันนี้ก่อน 966,000 บาท มีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรที่ใส่เข้าไปบ้าง อย่างแรกโลโก้ Triton Sport ที่ฝากระโปรงมีติดตั้งเข้ามา ในปลายโมเดลใส่ตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงา gloss black เข้ามาจากโรงงานนะครับ เราติดตั้งตัวครอบไฟหน้ามีเส้นกลิบแดงเข้ามาตัดให้รถคันนี้เนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น พร้อมกับโลโก้ไททัน เท่นะ แล้วก็ตัวครอบตัว C ชุดนี้เป็นครอบยกชิ้นนะครับ ครอบเข้าไปเป็นสีดำเงา รับกับตัวกระจังหน้า รับกับตัวครอบไฟหน้าที่เป็นดำเงาอยู่แล้ว ครอบไฟตัดหมอกทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมีสันมีคมมากยิ่งขึ้นทำให้หล่อทำให้ดุมากยิ่งขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ครอบกันชนหน้าที่เป็นกลิบแดง ผมเคยพูดไว้ทุกๆ คลิปแล้วนะครับ ใครที่ ยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้ได้ คลิปเหล่านี้นะครับผมจะพยายามใส่อุปกรณ์ที่มัน save ราคาที่สุด เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดรวมไปถึง save ต้นทุนของลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าจะแต่งเพิ่มเติม แต่รุ่นนี้คันนี้ลูกค้าเพิ่มตังค์นิดเดียว บอกเลยเพิ่มตังค์นิดเดียวนะครับมีการติดตั้งตัวครอบที่เป็นกลิบแดงเข้ามา มีการตัดเส้นสายให้เป็นตัวสีบรอนซ์เงิน มันก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมีความโดดเด่นรับกับตัวสีขาวใหม่ของ Mitsubishi Triton ที่ออกจากฟ้าๆออกจากเงินเงินหน่อยเป็นโค้ดสีใหม่นะครับมันก็จะรับกันใกล้เคียงกับบรอนซ์เงินเลยนะครับมีการติดตั้งตัวซุ้มล้อด้านข้าง รับกับตัวที่เป็นครอบกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำด้านนะครับรับกันพร้อมกับหมุด อันนี้เป็นของแท้ Mitsubishi Motors นะครับติดตั้งเข้าไป มีการแยกติดตั้ง มันก็จะทำให้บางทีเราจะซ่อมชิ้นหน้ากันชนหน้าอย่างเดียว ซุ้มล้อก็สามารถแยกกันได้นะครับ รวมไปถึงตัวล้อแม็กที่อัปเกรดให้มันมี performance ที่ดีขึ้น ก็ต้องเรียนย้ำกันอีกรอบทุกๆ คลิปเนี่ยผมจะพยายามพาไปดูล้อแม็กเพราะว่าล้อแม็กทุกๆ คันเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่น่าจะใส่เข้าไปได้นะครับ เราก็ติดตั้งเข้าไปเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วเป็นลายดอกไม้ลายฮิตเลย หรือใครที่ไม่ชอบอยากได้ล้อแม็กลายอื่น เป็นลาย Hammer ลายที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองก็สามารถเลือกที่เป็น guideline มาแล้วก็มาพูดคุยกับเราได้นะครับ พร้อมรัดยางที่เป็นยาง all terrain เป็นยาง Monster AT3 ที่เราจัดเซตโปรโมชั่นมาให้กับลูกค้าเซตนี้ด้วยนะครับล้อยางขนาดเท่ากันทั้ง 4 ล้อ 265 60 R18 ติดตั้งเข้าไปนะครับ รูปแบบการใช้งานมันก็จะสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น เวลาออกต่างจังหวัดใช้งานในรูปแบบตะกุยดอกยางมันจะใหญ่กว่า เวลาตะกุยเนี่ยแรงตะกุยมันจะค่อนข้างครบครันมากยิ่งกว่านะครับ มีการติดตั้งเบ้ามือจับรองมือให้เป็นสีดำด้านนะครับ รับกับตัวสีดำเงาที่เป็นตัวมือเปิดประตูชุดนี้ ก็จะรับกันทั้งคันนะครับ คันนี้จะออกแนวแบบดุๆเข้มๆหน่อย ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ความชอบของลูกค้าแต่ละท่านแต่ละเคสไป เดี๋ยวผมมาเจาะด้านข้างอีกชุดหนึ่งครับ มีการติดตั้งตัว roll bar roll bar ด้านหลังเนี่ยมีการติดตั้งที่เป็นตัว roll bar Outlander roll bar เนี่ยจะมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว roll bar ที่เป็น Hammer roll bar ที่เป็นรุ่นที่ลูกค้าชอบหลายๆรุ่น ผมเคยรีวิวไปทั้งตัว Hammer รีวิวไปทั้งตัว Outlander นะครับ รวมไปถึง roll bar ที่เป็นของ Iron Man ผมเคยเห็นนะ Iron Man เนี่ยเขาจะเป็นอีกเหล็กหนึ่งเลย ความหนาของเหล็กเนี่ยเขาจะครบครันมากยิ่งกว่า มันจะรู้สึกว่าหนากว่า จะเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบสมบุกสมบันมากยิ่งกว่านะครับ ด้านหลังผมไม่พามาดูนะ เดี๋ยว insert ภาพให้ดู มีการติดตั้งตัวครอบไฟท้ายด้านหลังให้เป็นสีดำเงา รับกับตัวครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำเงา ติดตั้งตัว หน่วงฝาท้ายด้านหลังที่เป็นของแท้ Mitsubishi Motors ติดตั้งเข้าไปสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากได้หรืออยากติดตั้งก็สามารถเบิกศูนย์บริการใกล้เคียงใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ เป็นโมเดล 23 เท่านั้นถึงจะได้ตัวอุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวสรุปคลิปนี้ให้ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆครับ ภายในผมไม่พาไปเจาะแล้วนะ ภายในไม่พาไปดูแล้ว เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นคันหนึ่งที่ผมเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิป รวมไปถึงรูปแบบการตกแต่งรถประเภทนี้เนี่ย มองเห็นกันในทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็เห็นกันเกิดตาขับรถไปเนี่ยเห็นเพราะว่ามันคือความสวยงามชนิดหนึ่งรวมไปถึงรถคันนี้เนี่ยเราจะอยากจะพามาให้เห็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งไลฟ์สไตล์ของลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่เขาเลือกอุปกรณ์ตกแต่งติดตั้งเข้าไปออกจากโชว์รูม สิ่งที่เราจะนำเสนอลูกค้าทุกๆเคสนะครับคืออุปกรณ์ตกแต่งที่มีคุณภาพ มีซัพพลายเออร์ที่รองรับการใช้งานซัพพลายเออร์ในการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างชัดเจน บางท่านเนี่ยอาจจะกังวลในหลาย ๆ เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น การติดตั้งเป็นยังไง งานประกอบดีไหม วัสดุที่เอามาติดให้เนี่ยมีคุณภาพหรือเปล่า โชว์รูมมิตซูบิชิครับเลือกสรรอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็เลือกซัพพลายเออร์เนี่ยเข้ามาให้อยู่ในโชว์รูมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นซัพพลายเออร์แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่มีคุณภาพลูกค้ามั่นใจ ลูกค้าวางใจในการติดตั้ง ไม่ใช่ว่าแค่คันนี้เป็นคันแรกนะ เราติดตั้งหลายคันมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวออฟโรดแบบนี้ หรือโหลดเตี้ยล้อแม็กอยากได้แบบไหนมาพูดคุยกัน หรือชุดแต่งรอบคัน หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ซัพพลายเออร์เนี่ยเข้ามาอยู่ในโชว์รูมเราเพื่อให้เราเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งไป support ลูกค้าทุก ๆ ท่านที่อยากแต่งออกจากโชว์รูมไฮไลท์นะครับของคลิปนี้ปลายซีซั่นแล้วนะครับของ Mitsubishi Triton ใครที่มองว่าเอ้ยรอ gen ใหม่ดีกว่า พี่รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็ออก gen ใหม่มาอีกแล้วนะครับใครที่อยากได้รถไปใช้งานเลยปลายซีซั่นแล้วเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมันครบมันเต็มมาแล้วอยากได้ออกจากโชว์รูมอยากได้ออกจากโรงงานเลยที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งมันเต็มมาแล้วเนี่ยเสริมเติมแต่งเข้าไปอีกนิดหน่อยมันก็โอเคแล้ว ก็แค่นั้นอันเนี้ยน่าจะเหมาะสมได้สำหรับใครที่ยังรอที่เป็นโมเดลใหม่ next gen หรืออยากได้ generation ใหม่ แล้วบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เปิดตัวใหม่เดี๋ยวก็เปิดตัวใหม่รถมันเปิดตัวทุกปีพี่ไม่มีอันไหนที่มันอยู่ล่าสุดไปตลอดกาล ก็ยังคงย้ำนะครับว่ารถที่เหมาะคือการเลือกใช้งานที่เหมาะสมด้วย พูดถึงโปรโมชั่นของรถคันนี้ครับ เราติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้ให้ยกคันสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากดาวน์เริ่มต้น ดาวน์เริ่มต้นได้ 5%และติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเหล่านี้เข้าไป หรือเลือกล้อแม็กอยากเลือกสเปคให้มันเหมาะกับการใช้งาน ไม่อยากแต่งเต็มแบบเนี้ยแต่อยาก up สเปคให้มันมีราคาแพงขึ้น เลือกยางให้มันเหมาะสมกับการใช้งาน อยากได้แนว Nitto ล้อ TE จับโหลดโดยการเซ็ตโช้คช่วงล่างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือใครที่อยากได้แบบนี้แบบนี้ยกคันแล้ว up งานเนี่ยให้เหมือนกับแฮมเมอร์แบรนด์เนี่ยมันติดหูมากยิ่งกว่า เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสำหรับใครสนใจโทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ผมรีวิวเอง ผมขายเอง ช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางครับ Line Official ที่เป็นตัวผมเองดูแลเองแฟนเพจแล้วก็ Line ส่วนตัว หรือโทรหาผมโดยตรงได้เลย อยากได้แบบเนี้ยอยากได้แบบคลิปเนี้ยพร้อมจบขอจองอยากลองก่อนได้หรือเปล่า โทรหาผมได้เลย 0916966556 ท้ายที่สุดแล้วครับ เลือกรถให้มันเหมาะสมกับการใช้งานแค่นั้นเพียงพอ มันจะคุ้มค่ามากที่สุดกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำครับ คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ